จริงๆ กูแล้วไม่เข้าใจ โอ้ไม่ อย่าไปนะ ขอลองแล้ว ไม่เหลืออยู่เหลืออยู่ตู้ตุ่งเดียว มารับชมต่อแล้วกัน ตานทานสามแล้ววะ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เวลาในการควบคุมวิเคราะห์มันลดลงอีกแล้ว นี่ลดลงเดี๋ยวเมื่อกี้อีกอ่ะ โอ้ยสี่นาทีห้าสิบแปด สี่นาทีสิบเอ็ด สามนาทีสิบเก้าวิ เร็วเลย เวลาแม่งนับถอยหลังเรื่อยๆเลยเหลือเวลาอีกหกสิบวิ แม่งตั้ง งั้นก็แปลว่า โทคิ เอาไงดี เออ เรียบร้อย เฮียของจริง เออ ก็มาดิวะ โทคิบอก เราต้องหยิบรีบหยุดการเชื่อมต่อ ทำให้การควบคุมวิเคราะห์ยังดำเนินไปได้ เร็ว มาถึงแล้ว อยู่หน้ากำแพงป้องกันแล้ว ชมรมทีมอาหาร ทำลายอุปกรณ์ปลดล็อกฉุกเฉินเลยนะ เลย เร็ว คุณพีโฮชิโนะตอนนี้แหละ ชมรมพัฒนาเกม เอาเลย บุ้ม โอเค รออยู่เลย ทำลายอุปกรณ์ปลดล็อกฉุกเฉินทางตะวันออกแล้ว ลำแสงทำลายล้าง ปึ้ม แตก ทำลายฝั่งตะวันตกได้ไหมเหมือนกัน จัดไป ต้องบุกเข้าตรงกลางแล้ว ทำลายขากำแพงว่าการเปิดออกแล้ว เฮ้ย แค่ทำลายก็พอแล้วใช่ไหม เร็ว มันจะปิดในอีกห้าวิ ฝากปิดฉากนะคุณอาคาริ ได้เวลาระเบิดตุ้มตามแล้วสิ เร็วเหอะ ไม่มีเวลาแล้ว หมดเวลาในการควบคุมวิเคราะห์พระอุปติในอีกเก้าวิเอออืมเร็วเร็วเร็วเข้าเร็ว อืม โหลดกระสุนเล็ง ออกดอกหนักๆไปเลยเจ็ดวิ ปุ้ม ได้แล้วทำลายเครื่องปลายทางการศึกษาสำเร็จค่ะตอนนี้กินยังร้อนๆอยู่เลยเอ้ยร้อนร้อนที่ไหนเลย ยกเลิกการเชื่อมต่อ หนึ่งวินาทียกเลิกการเชื่อมต่อ เอ้ย เฉียดตายชิบหาย โอ้ยเฉียเอ้ยอนุมัติการยกเลิกการเชื่อมต่อ ได้ละการควบคุมวิเคราะห์กลับมาคงที่แล้ว ถือไพ่เหนือกว่าละ เรียบร้อย เอาละ ทุกคนนี่แหละไม่ต้องมองหน้ากัน เกิดอะไรขึ้นล่ะคะเนี่ย ได้แล้วเหรอวะ ใช่ละสำเร็จละ ทำได้แล้วปลดล็อกการเชื่อมต่อแล้วละ เฮ้ย เฮ้ย นี่นึกว่าจะไม่รอดแล้วซะอีก ตามมาที่กู เหี้ยวิเดียวจริงด้วยยกนิ้วโป้งให้เลย เกือบตาย ทางเลือกที่สะดวก มันอะไรวะ เอ๊ะแต่มันภาพมันเบลอเบลอ ภาพมันเบลอหรือเธอมัน status ไม่ชัดเจน อุ้ยเจ็บ ทางเลือกที่สะดวก ตัดการเชื่อมต่อกับเรืออาซิดแล้วจากนี้ไปเรือลำนี้จะแห้งเรือรุ้งซิคิมของเราไม่ได้ไประยะหนึ่ง ระบบของเรือรุ้งซิคิมจะปิดการปิดไปเพื่อเริ่มฟื้นฟูละ ถ้าวันนี้ไปก็ฝากด้วยนะรุ่นพี่มาลิ จัดไปตั้ง firewall ใหม่เอาการควบคุมของเรืออุลตร้าซิคิมกลับมา เราต้องยึดอำนาจการควบคุมเรืออาซิดมาให้ไวๆเลยริโอสั่งให้โทคิถอนกำลังเถอะโทคิตอนนี้ทำลายหอคอได้แล้ว ค่ะเรื่องนั้นฉันจะจัดการเองจนกว่าจะถึงนั้นรีบพอได้ละรีบถอนกำลังมา โอ้ยเฮียโทคิสู้อยู่คนเดียวอยู่เลย ขอโทษนะคะท่านริโอฉันทำแบบนี้ไม่ได้ ลวงไปหนึ่งโทคิร่างกายของฉันมันขยับไม่ได้แล้วต้องขวางสิ่งนั้นนั้นไว้แท้ๆโทคิรอรอเดี๋ยวรอกำลังขอกำลังเสริมไปแล้วเดี๋ยวพวกเขาก็ไปถึง ไม่หรอกดูว่ากำลังเสริมมันไม่ทันอยู่ดี ที่อย่างนี้มันไกลต่อให้รีบมาแค่ไหน แม่งก็มาเรื่อยๆเลยอะ ขอโทษเลยนะคะท่านริโอ อือหือโอ้โหเหี้ย ขดขนหัวตั้งเลย ขนหัวตั้งของแท้ ถึงแบบนี้มันจะไม่แค่ช่วงเวลาสั้นๆรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานนะคะหัวหน้า ไม่ได้นะเว้ย จะมาสายไปที่สารภาพแต่ที่จริงแล้วหนูอยากจะสู้โดยอยู่ฝ่ายเดียวกับชาเล่มาตลอดอะ แต่ก็อยากอยู่กับพวกรุ่นพี่ ซี เอ็น ซี ท่านริโอช่วยบอกวิธีระเบิดตัวเองของอาบูเอซูหน่อย ว่าไงนะ ท่านริโอต้องเตรียมอะไรแบบนี้ไว้บ้างแหละไม่ใช่หรอคะเตรียมไว้เผื่อว่าฉันจะคิดหักหลังไง <coughs> ถ้าฉันระเบิดตัวเองมันก็น่าจะลอยคอลอยแค่นี้ได้พลังงานของอาวุธชิ้นนี้ต้องทำได้อยู่แล้ว ไม่หรอกโทคิมันมีระเบิดแบบนั้นอยู่ตั้งแต่แรกแล้วฉันไม่ได้คิดจะทำกับเธอหรอก หรือมันเป็นปัญหารถรางกันแน่คะ ระหว่างหนึ่งชีวิตของฉันหรือการมีอยู่ของคิวทอสคำตอบมันก็แน่อยู่แล้วไม่ใช่หรอครับว่าอันไหนสมเหตุสมผลกว่ากัน ถ้าหากมีใครต้องดึงคันโยกก็ต้องเป็นท่านริโอ ไม่หรอกโทคิไม่คำถามนั้นอะ คำถามนั้นมันอาจจะผิดตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ ค่ะหากเราต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆได้อย่างนั้นอะ ถ้ามีทางเลือกอื่นสะดวกแบบนี้ก็คงไม่น้อยแล้วล่ะ อุ้ย เฮียมาเพียบเลย แต่ พบเป้าหมายจับเป้าหมายได้ละ อือหือ หา นั่นมัน แน่นอน อืม ใครจะไม่พบ รุ่นพี่เหรอว่าไงจ้าโทคิจังเรามาช่วยแล้วมาแล้วค่ะโชคดีที่มากันวุดวิดเลย ใช่ละดีละที่ยังทัน นี่ จัดไปไอ้รุ่นน้อง พูดอะไรแบบนั้นต่อหน้ารุ่นพี่ได้ยังไงฮะทำไมมาได้ไงไงวะเนี่ย โอ้ยปลอดภัยดีใช่ไหม โนอาทำไมเธอถึงได้ไม่มีทางไปแบบนั้นไปไม่ได้เว้นแต่ลูกรู้อนาคตอยากรู้ว่ามาทันได้ยังไงเหรอประธานอืมเราออกเดินทางก่อนที่สถานการณ์เป็นแบบนี้ไงในการนั่งเฮลิคอปเตอร์ที่เร็วที่สุดในมิเลเนียมมา หมายความว่าไงวะเนี่ย ฉันไปขอร้องมาเองอะ ฮะ ถึงมันจะไม่ใช่ฝันบอกเหตุแต่มันก็เป็นความรู้สึกที่คล้ายๆกันอะ ฉันรู้ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้ฉันเลยคงอธิบายให้แค่นี้แหละนะถึงจะเป็นไม่ค่อยแน่ใจว่าเท่าไหร่แต่โชคดีที่โนอากับจ่าเซมิน่าเชื่อคำพูดของฉันอะโอ้โหไม่ต้องหรอกทุกคนต่างพยายามกันอยู่ทำในสิ่งที่ทำก็ทำได้แค่นั้นอะเห็นอย่างนี้ตอนตัวฉันก็มีรุ่นน้องเซนส์ดีเหมือนกันนะฉันก็มีลางสังหรณ์แบบนี้อยู่เหมือนกันอะเอาล่ะ ซี เอ็น ซี ช่วยพาโทคิกลับมาอย่างปลอดภัยด้วยนะ นั่นน่ะสิประธาน บางทีถ้ามีทางเลือกที่สะดวกนี้คงดีไม่น้อยเลยใช่ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ทุกข์ทรมานกับใจก็รู้รู้อนาคตอ่ะ สี่อ่ะเอาล่ะเรื่องนี้ไว้คุยกันที่หลังเอาเป็นว่าตอนนี้ทำความสะอาดกันแล้วกันนะ อ่ะ เราต้องจัดการพวกที่ยังเหลืออยู่อ่ะดีละเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มเลย ในเวลาลุยแล้วชี ไม่น่าจะไฟแล้วเราก็น่าจะยิงยาวจนถึงเพนาพาเทสละ ตั้งสติไว้สิประธาน ถ้าจะขอถ้าจะขอบคุณเลยแล้วก็เอาไว้กลับไปถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยแล้วค่อยทำก็ได้ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่มายืนตาลอยนะ ใช่จริงสิเข้าใจแล้วอยู่กะไอ้ตายดิแล้วซีดูเหมือนได้เห็นอีกด้านของประธานเลยหรือว่าปกติก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ตายจริงไม่รู้หรอกนะ visitor น่ะถึงภายในจะอยู่ยิงมาแต่ข้างนอกเหมือนจะเป็นถังบำบัดน้ำเสียเชียว What the fuck อุ้ยว่าแรงอะยิ่งไม่เข้าใจกว่าเดิมอีก งานทางนี้เสร็จแล้วเหมือนกันฉันจะขอให้หน่วยประมวลผลของอุตสาหคิมแล้วก็เปิดวงจรระเบิดตัวเองของเรืออาณาซีอีกครั้งทุกคนเตรียมตัวไว้ได้เลยแต่ว่าถ้างั้น ใช่ถูกแล้วถ้าทำแบบนั้นเรือวันนี้อาจจะต้องถูกระเบิดไปพร้อมกับเรืออาราซีที่นี่ งั้นเหรอพวกเราล่ะ จะได้พาทุกคนกลับไปยังพื้นที่ด้วยวงจรหลบหนีที่ฉันสร้างขึ้นมา แจ๋ว เงื่อนไขที่เสมอภาคมันมาแล้วไอ้ part นี้ เออแปลว่าเราต้องเล่นก่อนเล่นให้จบก่อนใช่ไหมหรือว่าอย่างไรดูซิเงื่อนไขที่เสมอภาคตอนที่หก มันยังไงสิว่ามา เก้าโมงเองเออ ปฏิบัติการสกอร์เซนวิล ศึกชี้ชะตาเพนาพาเทส วิเคราะห์สถานการณ์การเชื่อมต่อกับอุณาชิคิมถูกปลดทำการเชื่อมต่อแบบบายพาสทันทีแม่งลัดละแม่งลัดขั้นตอนเรียบร้อย ไม่สำเร็จการเชื่อมต่อกับอุณาชิคิมถูกปิดกั้นไม่สามารถแทรกแซงได้ ตรวจพบการควบคุมการวิเคราะห์พหุมิติทำการทำลายเครื่องด้วยการเร่งประมวลผล ชิบหายไม่สามารถเร่งการประมวลผลได้ตรวจสอบการประมวลผลเกิดใหม่ของเส้นทางบนพื้นดินตรวจสอบสถานะสถานะการเกิดวัตถุชั่วคราว เรียบร้อยตอนนี้เราถือไพ่เหนือกว่าละตรวจสอบการทำลายวัตถุชั่วคราวไม่สามารถเกิดขึ้นใหม่ได้จะเป็นอย่างนั้นนอกแผนการคงล้มเหลวละ สัญญาณดังตรวจสอบสถานะพบกับการเตรียมระบบวงจรระเบิดตัวเองของเรืออนาซิสเมื่อเปิดวงจรเรือระเบิดตัวเรือจะระเบิดและเข้าสู่การประมวลผลขั้นสุดท้ายและวิเคราะห์ฟังก์ชันบนหูมิติใหม่จะหายไปอย่างถาวร ต้องหาวิธีรับมือทันที ขึ้นลำปืน ทุกกระบอก มา พร้อมแล้วไม่สามารถประมวลผลได้ทรัพยากรไม่พอกระบวนการเกิดใหม่ของเส้นธรรมถูกยกเลิก ฟ้ากลับมาเหมือนเดิมละเรียบร้อย ไม่น่ารักไม่น่ารักก็โดนไม่น่ารักกลับอย่างนี้ทำได้ละได้แล้วใช่ไหม อ่ะทีนี้เป็นไงต่อวะเรื่องนี้จะระเบิดตัวเองน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ฟูกะดิเอ้ยใจเย็นใจเย็น อุ้ยคุณฟูกะ ไม่เป็นไรหรอกพอคลายความกังวลได้แล้วร่างกายเลยเป็นแบบนี้ขอบคุณนะคุณฟูกะเอาล่ะทีนี้จบแล้วใช่ไหม อืมปกติต้องจบแล้วแต่ โอ้โหอะไรอ่ะทำไมหัวเราะเป็นลางไม่ดีเลย ยังไม่จบหรอกเราต้องไปช่วยคุณครูดิจริงคุณครู ใช่ถ้าไม่ทานอาหารจานสุดท้ายของคอร์สนั่นก็ยังไม่จบหรอกทุกคนในเมื่อยังไม่จบแค่นี้ก็ปิดฉากกันเลยดีไหม อ่ะมิตรภาพของเด็กผู้หญิง ขี่ไปแล้วเธอจะเป็นแบบนี้งั้นช่วยกันไม่ได้สินะ ไปกันเลย ฉันจะแบกฟูกลับเองไปเถอะ ท้องฟ้าเปลี่ยนไปอีกละค่ะในที่สุดก็สำเร็จวงจรระเบิดตัวเองเริ่มทำงานอีกครั้ง อืมงั้นก็เหลือแค่ต้องไปช่วยคุณครูกับชิโรโกะจังแล้วหนีออกมาให้จังได้ก่อนหน่อยสิอายาเนะ พวกฉันจะไปช่วยคุณครูเดี๋ยวนี้อายาเนะจังหนีออกมาที่นี่กับคนอื่นก่อนนะ ไม่ฉันจะหนีไปหลังจากที่แน่ใจว่าเราช่วยคุณครูกับรุ่นพี่ชิโรโกะได้ละจะอยู่จนกว่าจะสำเร็จละแต่ เอาสิงั้นเอาผนึกกำลังจนกว่าจะสำเร็จอายาเนะจังฝากดูทางไหนทางให้ด้วยนะเออไปเดี๋ยวนี้เลย ไปเลย ไปกันเลย อย่าไปแคร์ ได้ยินแล้วใช่ไหมพวกเธอรีบไปเข้าวงจรใช้ระเบิดหลบหนีประธานเรียกออกมาสร้างขึ้นกันอืมเดี๋ยวนะจอในโซนมาอยู่ไหนกำลังไปโซนกลางของเรืออาณาซิตละ เราต้องไปช่วยคุณครู ค่ะไม่ไกลจากตรงนี้หรอกเว้ยเรื่องหนีอะไว้ทำเมื่อไหร่ก็ได้วะ ว่าไงวะ เอ้ยก็ได้หนีไปพร้อมกับคุณครูเข้าใจได้ไหมค่ะวางใจได้เลย กระโดดร่มพร้อมอะไรพร้อมทุกอย่างพร้อม กลับมาฟ้าเหมือนเดิมท้องฟ้ามัน เห็นไหมล่ะบอกแล้วเราทำทำได้เว้ย ขอคอยคำรณที่กำลังขึ้นใหม่หายไปละศัตรูที่เหลืออยู่ทางนี้จัดการเรียบร้อยละโทคิก็ส่งตัวไปละทำอะไรต่อเหรอที่เหลืออย่างเดียวก็ ก็เหลืออยู่อย่างเดียวไงรอให้ครูกลับมาอย่างปลอดภัยไงอืมเรื่องนั้นอ่ะมั่นใจอยู่แล้วเออแต่เราจะติดตามสถานการณ์อื่นๆอีกนะ อืม ใช่ละ คำเตือนวงจรระเบิดตัวเองของเรืออาณาซิกกำลังเตรียมทำงานเมื่อวงจรทำงานจะเกิดการระเบิดอัตราการรอดชีวิตของในนี้จะไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซึนากามิชิโรโกะซึนากามิชิโรโกะคุคุแอนโทนีสตูดิโอคาดว่าเสียชีวิตทั้งหมดหากไม่รับมือแผนนี้ตอนนี้แล้วก็ เป็นแบบนั้นแน่ๆ ที่คุณครูทำคือยื้อเวลาไว้คิดว่านักเรียนจะทำสำเร็จจนได้อะสิ พอครูเชื่อแบบนั้น ขึ้นลำ เอ เค สี่เจ็ด อะไรพร้อม ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรแค่ลูกชนะไปพร้อมๆกันก็พอทุกคนเลยเหรอใช่ทุกคนจะมาถึงนี้ไม่ช้าละ คณะกรรมการแผนงานกับชาเล่ นั่นไงเริ่มละ ครูจะขวางพวกเธอจนกว่าจะถึงตอนนั้นครูมีเรื่องที่อยากจะพูดอะเรื่องที่อยากจะพูดนั่นเหรอ กำลังหาแผนรับมือยังมีวิธีไกลอยู่ค่ะเปลี่ยนเส้นทางเรือองค์พี่คิม ไม่ละไม่มีประโยชน์หรอก ถึงจะทำไปก็ไม่ได้ผลเหมือนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าถ้าเป็นครูยังไงก็ต้องร่วมมือกับทุกคนและฝ่าวิกฤตไปยากอยู่ดี รวมพลังการต่อสู้กับทุกคนนะเนาะแต่แบบนี้มันอันตรายมากเลยอะ ที่ผ่านมาคุณครูสร้างปาฏิหาริย์ด้วยวิธีนี้มาตลอดอ่ะสิ อย่าบอกนะบัตรผู้ใหญ่ ไม่ใช่หรอกแต่ครูมันถึงมี เอ เค แต่เพนาพาเทสไม่มีควยอะไรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มกำจัดคุณครูก่อนแล้วกันนะจากนั้นค่อยจัดการเรื่องระเบิดเรือและสร้างหอคอยขึ้นใหม่นะนะ ขอแค่ไม่มีคุณครูอืมถ้าไม่มีคุณครูทุกอย่างก็จะพังทลาย เพราะงั้นเราถึงได้ทุ่มความพยายามทั้งหมดของเราที่นี่ เสียงปืนดังกัก รับคำสั่งยุติการสนับสนุนการประมวลของของซิสดิมจะไปเป็นโหมดสนับสนุนการต่อสู้ เอาแล้ว เปลี่ยนโหมดเลยเหรอวะ ตั้งแต่นี้ไปจะโฟกัสความสามารถของฉันไปที่การสนับสนุนการต่อสู้ ครูเองก็เหมือนกันฮาโรน่าจังเก่งกว่าใครๆนะเว้ย จากนี้ไปซูเปอร์โนวาอาโนจังจะช่วยครูเองไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นหนูใครหนูก็ไม่สนหนูจะไม่ยอมอยู่เฉยๆคิดทำร้ายครูเอโนนี่สตูดิโอหรอก ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายครูหรอกเว้ย ใช่ยังไงก็คงไม่มีความสุขเหมือนกันแต่อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเงื่อนไขที่เท่าเทียมกันซะละคุณครูการต่อสู้ที่ฉันเจอมามันคนละระดับกันของพวกคุณอะ ถึงประสิทธิภาพการทำงานของแกซีดีจะเท่ากันแต่ฉันก็มีประสบการณ์เยอะกว่า อืมอันท้ายดิมัน ยื่นบัตรประจำตัวผู้ใหญ่ออกไปไม่ใช่มันไม่ใช่บัตรหรอกลูก ขึ้นลำปืน เอ เค สี่เจ็ด เอ้ย เอ เค หนึ่งสอง จริงด้วยมีอะไรแบบนี้อยู่ และสิ่งนี้แล้วก็เงื่อนไขทั้งหมดจะถูกเพิกเฉยและคว้าชัยชนะไม่ใช่เรื่องแบบที่เป็นไปไม่ได้แต่ว่าครูไม่ได้ลืมอะไรไปใช่ไหมครูไม่ได้ลืมไปแล้วใช่ไหมว่าเพนาประเทศที่อยู่ตรงหน้าคุณคือใคร รู้อยู่แล้ว อาอยู่อยู่แล้ว มา หยิบมาเลย จะจะหมัดจะมวยจะคุยอะไรคุณครูเพนาประเทศหยิบอะไรออกมานั่นมัน บัตรของมันเหมือนกันนั่นแหละอืม บัตรประจำตัวผู้ใหญ่ปะทะบัตรประจำตัวผู้ใหญ่งั้นเหรอวะ งั้นผลแพ้ชนะก็ขึ้นกับบัตรที่ ใบที่มีพงพลังมากกว่านะสินะเออเออเออ สถานการณ์เดิมทางเลือกเดิม เออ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  หรือว่าเราต้องไปอันนั้นก่อนวะ อย่าบอกนะว่าเอ๊ะหรือว่าเราต้องสู้กันก่อนหรือว่าอย่างไร อ้ายไม่เข้าใจ โปรดพิจารณาให้อ้ายที ปฏิบัติการสกอร์เส้นวิวแน่นอนเลยอะ ศึกชี้ชะตาเพนาปาเทสอะ นั่นไงจริงด้วย มาตกลงก็ตกลง อ่ะถือว่าต่อ อ่ะต่อนิดหน่อย คุณครูคะตอนนี้เรือลาที่เข้าสู่การเตรียมการระเบิดตัวเองแล้วตอนนี้เหลือเรานักเรียนกำลังมาสมทบกับครูอย่าง แต่จนกว่าพวกเธอจะมาถึงพวกเราต้องรับมือกับคุณชิโรโกะกับเพนาประเทศที่จะมาถึงมีอีกอื่นก่อนนี่อาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ถ้าไม่ทุ่มสุดชีวิต เอาชนะไม่ได้แน่เพราะงั้นขอรบกวนนะนะครู
これが最後の戦いですよ、
เข้าร่วมปฏิบัติการสาพันธ์ให้รับรางวัลเพิ่ม
先生。
เดี๋ยวดูหน่อย มันเวลเท่าไหร่นะ เข้าสู่ชีวิตตาดูก่อนดูก่อนขอดูศึกก่อน
ナラムシンの玉座に侵入しました。
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนชิโรโกะเทอร์เลอร์เวลห้าสิบอืม ชิวๆน้อง เวลห้าสิบกับหกสิบอืม เนอะ ชิวๆ ตีอะไรสองล้านสองล้านทั่วไปเกาะทั่วไปในอาคาร ก็เข้าไปเลยสิ เออ อืมค่าโจมตีระดับสายใย จัดไปจัดมาอย่าไปปานี ตีในอาคารได้ไหมมึงเจอดาวหนึ่งปืนหนึ่งเนี่ย เจอแบบหนักๆอ่ะเล่นหนักๆเลย วิวหกสิบจะไปสู้เหรอวิวห้าสิบอะลูกสู้ได้เหรอ เออต่อสู้ใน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 อาคารเพราะว่าเป็นในอาคารเพราะฉะนั้นเป็นเกาะทั่วไปเพราะฉะนั้นแต่การโจมตี เออในอาคารใช่ไหม นี่ขอลอยแล้วกันนะ ในอาคารนี่ต่อสู้ดีดีดี เอส เอส ขี้แตกแน่ขี้แตกแน่ ขี้แตกแน่ผู้ช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือมี ก็ทีมเดิมเร็วกัน คุณเร็วกันโหดเยอะประเด็นอะ ของคุณกลับบ้านอะนะประเด็นอะ อีบุกิ กูว่าถ้าเอาเอาอีบุกิของคุณกลับบ้านมาช่วยแล้วกัน เป็นไรหรอ อีบุกิไหนอะอีบุกิไม่เห็นมีเลย นี่ไงอีบุกิ จะไปสู้เหรอ ครูตีขี้แตกนะลูก
先生の指示を待ってた。
ตีขี้แตกนะลูก กรณียืมผู้ช่วยเหลือฟรีจะไม่มีวันกันรับรางวัลยืมตกลง อ่ะถือว่าเป็นการนอกเรื่องแล้วกัน ที่จริงจะทำเป็นปฏิบัติการสกอตเซนวิลตอนนี้ไม่มีวิธีไหนปกป้องคุยละ คุณครูเอนูนี่สตูดิโอทุกอย่าง ทุกอย่างจะจบลง แบบนี้ เล่ามาสิอันนี้ไปตัดนะฮะ เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด กับลมหายใจสุดท้าย ที่เราอาจจะหายใจการต่อสู้เริ่มละ จ้องมากยืนยันคำสั่งเลิกใช้ในอาสนับสนุนกล่องแห่งซิดดีม ปฏิบัติการสกอตเซนวิลศึกชี้ชะตาเพลนาพาเทส เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เอาเป็นว่าตัด ปฏิบัติการสกอร์เซนวิลเดี๋ยวเล่นย้อนหลังก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราเล่นแค่เนื้อเรื่องอันนี้ถือว่าตีนอกนอกบทนะนอกบทนอกบท แค่ลองเฉยๆไม่มีอะไรหรอกประเด็นอะ ตืดตืดตาดู แอดเอ น่าจะรออยู่แหละ นึกว่าเน็ตไป วันดีเน็ตหมด นะครับคนดู อืมอืมตืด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  นี่ไง ฉากเปิดอย่างเท่เช็ดเคผู้ใหญ่บ้าน เทนาพาเทส ไม่ข้ามด้วย เขาทำมาดี ชิโรโกะเทเลอร์
識別
จัดการชิโรโกะเทเลอร์ก่อน
システムの箱を確認。対応レベル。
โอ้ยเฮียมันจัดไม่เป็นไร
練習した姿をあなたに。
เจอยีนาเดทกูแน่ ขี้แตก นี่ขนาด เวลโหโหนะเนี่ย เพราะว่าการสู้แนวหลังมันดีอย่างหนึ่งการไปอยู่แนวหน้ามันก็ ขี้แตกแน่
目標を識別。メインオペレートシステム。
ปิ้วโอ้ยแรงโดนไปหนู
私たちは
ปิ้วหนูไปโดนโดนต่อไป ปิ้วนั่นแหละคายโกะ
どうだった？
ไม้แมวอุ้ยน่ารักน่ารัก ขี้แตกแน่ขี้แตกแน่เฮ้ยอีโลฮะอีโลฮะจัดไป ขี้แตกแน่
トラマル。
เวลห้าสิบกับหกสิบ ทุลักทุเลนะเนี่ยเออ
何か対策
โอ้ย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  มึงเจอกูแน่ แนวหน้าไปก่อน
対処します。
ขี้แตกแน่ เจอโทมาคุกู ปึ้มโอ้ยโดนเป็นไร ฮินะเหลือคายโกะ
退散ってことで。
อุ้ยโดนอุ้ยเจ็บอยู่โอ้ยเชี่ย
相手が何かしているみたいです。
มันเฮ้ยมันฉากอะไรของมันน่ะนะ มา โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บท่านเจ็บเออ นี่กูเวลหกสิบ นี่มึงเวลอะไรของมึงเนี่ย เวลห้าสิบในอาคารเหรอ เดี๋ยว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 กูจะเล่นผ่านไหมเนี่ยเออ เออโดน โอ้ยโอ้ยระวัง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  จัดไปคนดู เพียนามพาเทศบอกไอ้เหี้ยขี้โกงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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  นี่ขนาดกูอีโลฮะ โอ้ยเหี้ยโดน แพ้ไม่ได้อ่ะ โอ้ยเหี้ยกลับมาอีกอ่ะ
パテが地形を変えています。
มันฉากคุยอะไรเนี่ย โอ้ยระวัง
何か対策は。ドラマルカシャ。
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ โอ้โหเจ็บอะ
わかりました。
เจ็บอะเจ็บ เจ็บเออ
何か対策は。
เฮียนี่มันเลือดล้านจริงดิ ปะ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  ล็อบบี้เหอะ ล็อบบี้เหอะล็อบบี้เหอะเดี๋ยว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 อัพของก่อนคนดู นี่ขนาดเอามาเล่นขำๆนะ เล่นขำๆอุ้ยเวลห้าสิบจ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 ริงไงห่าลากข่วยเหอะ ขอดอกจันสี่เหลี่ยมโทรออก มันตีเกาะพิเศษ
ナラム人の玉座に侵入しました。
เข้าสู่บังลังแล้วข้อมูลบอสมันตียังไงวะ ต่อสู้รอบสุดท้ายชิโรโกะเทเลอร์ มันก็ปกติมันก็ต้องง่ายดีวะ
ついにここまで来ました。
บอส final
アトラハチーズの箱舟での決戦です。
พีนาประเทศ หรือว่ากูจัดกำลังผิดโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เนื้อเรื่องนะฮะเดี๋ยวเรามาปฏิบัติการสกอร์เซนวิล
うん。
ในส่วนตรงนี้เฮ้ยผิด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 คิวผิดคิว
よし。今日のですね。
ผิดคิวค่ะ ผิดคิวเนาะหนู ผิดคิวผิดคิวโอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้ว นี่ตรงนี้เนื้อเรื่องตรงนี้นะฮะ ศึกชี้ชะตาเพนาประเทศ ปฏิบัติการสกอร์เซนวิล นี่นะฮะเพนาประเทศ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวผมเล่นเสร็จก่อน
これが最後の戦いですよ、先生。
ก็สำหรับวันนี้อันนี้แค่ขำๆเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับไปเจอกันสวัสดีครับผม